บุคคลที่ยังมีลมหายใจอยู่ ชื่อว่ายังเป็นผู้ บรรลุธรรมได้ ตราบใดที่แผ่นดินไม่กบหน้าปรามาสใครไม่ได้เลย เพราะคนบางคนทุกข์ถึงที่สุด เขาก็อาจจะบรรลุธรรมได้เหมือนองคุลิมาน เห็นไหมคะเป็นมหาโจรฆ่าคนตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ขาดอีกคนเดียว ก็จะได้สำเร็จวิชามาร แต่ด้วยบุญเก่าและแรงอธิษฐานของโยมมารดา ส่งผลให้ได้พบพระพุทธองค์ เพียงคำเดียวเท่านั้น ส่งผลให้ องคุลิมานหรือมหาโจร หยุด การ คิด เบียดเบียนผู้อื่นได้ ตั้งมั่นเป็นพระโสดาบัน และทำความเพียร ต่อมาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่กว่าจะบรรลุได้ ก็โดนบททดสอบ หนึ่ง แม้นจะบวชเป็นพระแล้วบิณฑบาต ก็มักจะถูก ทำร้ายทุบตี ด่าว่าสาปแช่งต่างๆนานา ได้ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้าง อาพาธ จน มรณภาพ แต่ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนที่ท่านจะ สิ้นอายุไข ด้วยเหตุแห่งว่าความเพียร ตั้งมั่นดี ต้องบอกความเพียรสำคัญที่สุด จะบอกทุกอย่างให้แล้วแต่บุญวาสนา หากเราจะนั่งรอคอยวาสนา ก็ไม่ผิดอะไรกับคนตาย บุคคลทั้งหลายพระพุทธองค์กล่าวว่าดูก่อนเธอทั้งหลายบุคคลจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแม้กระทั่งคำว่าความดี เพียงแค่ใจคิดอย่างเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่บุคคลที่ทำได้ คือเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะดี ก็ย่อมที่จะคิดดีคิดได้ไม่ยากเลย แต่บุคคลผู้มีสติอ่อนนิวรณ์ครอบงำจิต ย่อมคิดผิดพูดผิดและทำผิดอยู่เป็นนิจเพราะความไม่รู้ในธรรม